ยินดีต้อนรับสู่ Ak AutoeXpert วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดยนตรกรรมระดับ super luxury ที่หลายคนรอคอยอย่าง 2026 Lamborghini Motorhome รถบ้านที่ถูกออกแบบและสร้างขึ้นเพื่อมอบประสบการณ์การเดินทางที่ไม่เหมือนใคร โดยผสมผสาน DNA ของรถสปอร์ตซูเปอร์คาร์เข้ากับความสะดวกสบายของที่พักเคลื่อนที่ รุ่นนี้ถือเป็นการเปิดศักราชใหม่ของโลกมอเตอร์โฮมที่เปลี่ยนภาพจำจากการเดินทางแบบช้าและเรียบง่าย ให้กลายเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความเร็ว ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย ภายนอกของ 2026 Lamborghini Motorhome มาพร้อมเส้นสายที่คมชัดโดดเด่นตามแบบฉบับของ Lamborghini ฝากระโปรงหน้าและชุดไฟเลดดีไซน์เฉียบเสริมด้วยกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมและช่องดักอากาศขนาดใหญ่ที่ช่วยระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวถังถูกผลิตจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ผสมอลูมิเนียม ทำให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสามารถทนต่อทุกสภาพการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นทางหลวงความเร็วสูงหรือเส้นทางธรรมชาติที่ท้าทาย ขนาดของตัวรถถูกออกแบบให้ลงตัวทั้งในด้านความกว้างและความสูง เพื่อให้การขับขี่และการจอดทำได้ง่ายขึ้นกว่ารถบ้านทั่วไป ล้ออัลลอยขนาดใหญ่พร้อมยางประสิทธิภาพสูงถูกเลือกใช้เพื่อมอบการยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยม และระบบกันสะเทือนแบบปรับไฟฟ้าทำให้การเดินทางนุ่มนวลแม้บนถนนที่ขรุขระ หัวใจสำคัญของ Lamborghini Motorhome คือเครื่องยนต์ V12 Hybrid Turbocharged ที่ให้กำลังมากกว่า 800 แรงม้าสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาไม่ถึง 4 วินาทีระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบช่วยให้คุณเลือกปรับตามสภาพถนนและสไตล์การขับ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะทำงานร่วมกับระบบควบคุมเสถียรภาพแบบใหม่ ช่วยให้การเข้าโค้งและเร่งแซงเป็นไปอย่างมั่นใจ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่ออกแบบอย่างพิถีพิถัน เบาะหนังแท้คุณภาพสูงปรับอุณหภูมิและรองรับสรีระได้อย่างสมบูรณ์ ผนังและพื้นใช้วัสดุเกรดพรีเมียมที่กันเสียงรบกวนจากภายนอกได้อย่างดีเยี่ยม ห้องนั่งเล่นกว้างขวางพร้อมโซฟาไฟฟ้าที่สามารถปรับเป็นเตียงนอนได้ ครัวขนาดเล็กติดตั้งเตาไฟฟ้าเตาอบไมโครเวฟและตู้เย็นขนาดใหญ่โต๊ะรับประทานอาหารสามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้ ห้องน้ำภายในมาพร้อมฝักบัว rain shower อ่างล้างหน้าและโถสุขภัณฑ์ระบบอัตโนมัติที่ทำความสะอาดตัวเอง พื้นที่เก็บสัมภาระถูกออกแบบซ่อนอย่างชาญฉลาด ทำให้คุณสามารถพกพาสิ่งของจำเป็นได้ครบโดยไม่เสียพื้นที่ความสะดวกสบาย ระบบเทคโนโลยีใน Lamborghini Motorhome จัดเต็มไม่แพ้รถซูเปอร์คาร์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่สำหรับควบคุมฟังก์ชันต่างๆ เช่นระบบปรับอากาศระบบเสียงรอบทิศทางและการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านเครือข่ายความเร็วสูง กล้องรอบคันความละเอียดสูงช่วยให้การจอดหรือถอยหลังเป็นเรื่องง่าย ระบบผู้ช่วยคนขับขั้นสูงช่วยป้องกันการชนและเพิ่มความปลอดภัยตลอดการเดินทาง Lamborghini ยังใส่ใจในเรื่องความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยระบบไฮบริดช่วยลดการปล่อยไอเสียและประหยัดน้ำมันเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์สันดาปล้วน ขณะเดียวกันยังคงมอบความแรงและเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ ด้วยการผสมผสานระหว่างความเร็วความหรูหราและความสะดวกสบาย 2026 Lamborghini Motorhome จึงเป็นคำตอบสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ชีวิตบนถนนโดยไม่ลดทอนความพรีเมียมและสไตล์ หากคุณเป็นคนรักการเดินทางและต้องการความพิเศษเหนือใคร รถบ้านคันนี้จะเปลี่ยนทุกการเดินทางให้เป็นประสบการณ์ที่คุณจะไม่มีวันลืม ขอบคุณที่รับชมรีวิวจาก Ak AutoeXpert อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์เพื่อไม่พลาดเนื้อหารีวิวรถรุ่นใหม่และข่าวสารยานยนต์สุดพิเศษจากเรา